น้ำในมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรแปซิฟิกไม่มีทางได้พบกัน เส้นแบ่งระหว่างมหาสมุทรสองเส้นนี้มีเส้นแบ่งที่ชัดเจนจากความหนาแน่นของน้ำที่แตกต่างกัน เหตุที่มวลน้ำสีแตกต่างกันจนแบ่งเป็นสองสี เนื่องจากความหนาแน่นของน้ำแตกต่างกัน และมีสิ่งเจือปนที่แตกต่างกันออกไป สีของน้ำขาวขุ่นเป็นมวลน้ำที่ติดอยู่กับชายฝั่งทะเล มีส่วนผสมของโคลน ตะกอนดินเกิดจากคลื่นซัด หรือมวลน้ำจืดจากปากแม่น้ำที่ระบายลงสู่ทะเล ปรากฏการณ์นี้เคยเกิดขึ้นที่เมืองไทย เช่นอ่าวไทย หรือตามปากแม่น้ำเจ้าพระยา บางปะกง หรือแม่กลอง ความหนาแน่นของน้ำที่เกิดขึ้นจากน้ำจืดและน้ำเค็ม เมื่อน้ำจืดลงไปผสมกับน้ำเค็มแล้วจะถูกแบ่งแยกชั้นอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากว่าความหนาแน่นของน้ำจืดและน้ำเค็มมีความแตกต่างกัน แต่ในมุมมองของมหาสมุทรแล้ว มหาสมุทรที่ทุกคนรู้จักคือทุกมหาสมุทรจะเชื่อมต่อกันเป็นผืนแผ่นเดียวกัน แต่คุณรู้หรือไม่ว่าแต่ละมหาสมุทรก็จะมีส่วนประกอบในน้ำที่แตกต่างกันออกไป บางพื้นที่มีส่วนผสมของออกซิเจนมากเกินไป บางพื้นที่มีส่วนผสมของโคลนตมมากเกินไป ดังนั้นความหนาแน่นของน้ำทั้งสองฝั่งจะไม่เหมือนกัน ถึงแม้ว่าน้ำจะไหลชนกัน แต่การแบ่งชั้นนี้จะทำให้น้ำไม่รวมตัวกันเด็ดขาด เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ คือ น้ำกับน้ำมันไม่สามารถรวมตัวกันได้แม้อยู่ในขวดเดียวกัน แต่ว่าน้ำกับน้ำซึ่งแตกต่างกันที่มวลอาจจะมีส่วนที่จะเข้ากันได้สักเล็กน้อย แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อน้ำทั้งสองฝั่งมีส่วนผสมและองค์ประกอบที่แตกต่างกันค่อนข้างมาก น้ำก็จะถูกแบ่งชั้นออกมาเช่นนี้ การแบ่งชั้นของน้ำจืดและน้ำเค็มนั้นอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า อาจจะเห็นเลือนลางได้ว่ามีการแบ่งชั้น แต่ว่านักวิทยาศาสตร์ได้ใช้เครื่องมือตรวจจับและวัดอุณหภูมิ และความหนาแน่นของน้ำจืดและน้ำเค็มเมื่อไหลลงสู่รวมกันแล้ว มีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ตามมหาสมุทรทั้งสองที่นั้นก็ยังคงจะแยกกันอยู่ตราบนานเท่านาน เพราะว่ามวลน้ำต่างกันและมีองค์ประกอบส่วนต่างๆที่แตกต่างกัน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ